ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่อีกแล้ว อืมก็คนเดิมนั่นแหละ <laughs> อันนี้พี่ก็จะมารีวิวเจ้าสกาไททันนะ เออ แต่พี่ก็แบบไม่ได้มีถาวรนะเออไม่มีตังค์เติมมาเออ <laughs> ก็เราก็มาดู อันนี้ก่อนนะคุณสมบัติมัน ไหนวะ นี่นะ เจ้าสกาไททันตัวนี้ก็ จะบวกที่ damage หนึ่งนะ แล้วก็อัตราการยิงสองนะ แล้วก็ลบ magazine นะ พี่ก็ถือว่าสวยเลยนะ เจ้าสกาไททันตัวนี้ ถ้าใครมีถาวรก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะ เออ ใครหมดไปกี่บาทนะ เออ แต่พี่ก็ไม่มีปัญญาเติมมาครับ ไม่มีตังค์เลย ก็เศร้าเลย เออ ใครก็มาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามพี่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ อืม อืม ก็ไปดูคลิปเลยนะครับ ว่าพี่จะเล่นได้กี่คิวนะ กับเจ้าสกาไททันตัวนี้ อืม งั้นเราไปดูกันเลยนะครับ มาพี่ก็ลงที่พีกนะ พี่ก็กด แรงมาหนึ่งซีนะ เออ ไม่รู้พี่จะไหวหรือเปล่า มาลงมาพี่ก็ได้ปืนชี้คู่เลย ในในในบ้านนี้น่าจะมี เยอะนะ พี่ได้ยินเสียงละ นี่พี่โดนตายไปเลยนะ เปิดโคโน่อะ ดาวหนึ่งนะ ยังมีเพื่อนมาอีก พี่ขอซ้ำก่อนนะ เดี๋ยวเราไป เฮ้ย ไอ้เหี้ยสามตัวเลย จะเล่าเป็น ดาวนะ อุ้ยเกือบตาย <laughs> ขอร้องนะ อ่ะ กำลังจะล่วง มันกำลังบอกกันนะเรามีพี่เข้าไปเลยนะ สามตัวเลย ดาวหนึ่ง ดาวสองนะ แตกหมด เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งนะ ดาวน่าจะคุณภาพ เฮ้ย พี่เจอสกาพอดีเลยว่ะ เฮ้ย โชคดีเกิน มา พี่ก็ว่าสวยเลยนะ สกา เจ้าสกาตัวนี้ เอ้ย มีตัว พี่ยิงก่อนนะ เดี๋ยวจะตาย แตก พี่ก็ชอบมา แต่พี่ก็แบบไม่มีตังค์เติมมือ แต่ก็สวยมากเลยครับ แต่ก็แบบ ก็อยากได้มานะ เออ แต่ก็ถ้า เป็นอีโวมาข้างหน้าพี่ก็จะน่าจะเติมมาอยู่นะ เออ มีตัวลงนะ มา จังหวะนี้อุ้ย เอ้ยมันเพิ่งลงมามันมีปืนได้ไงวะ อ๋ออ๋อมันไปนี่ ไม่ดาวนะพี่ยิงไปเมื่อกี้ นัดละยี่สิบสามพี่ก็ถือว่าแรงอยู่นะเจ้าสกาตัวนี้กับอาฟิล เฮ้ยอันนี้ น่าจะมีเกาะนะ ดาวหนึ่งนะ ไหน พี่ก็ได้เจ็ดคิวนะ อันนี้พี่น่าจะลงลงลงไปเล่นข้างล่างเลยนะ พี่ขอดูจังหวะดีๆก่อน น่าจะไม่มีตัวอีกแล้วนะ อุ้ยมีตัวนะพี่ แต่วันนี้เล่นสกาไม่ได้พี่ต้องเล่นลูกซองนะ โดนปาดนะ มาแล้วเจอสเต็ปนะสเต็ปนะ เฮ้ย มีเพื่อนมาช่วยว่ะแต่วันนี้พี่ต้องถ่ายก่อน เล่นไม่ไหวว่ะ วันนี้พี่ขอมาตั้งหลักใหม่ก่อน มา แต่วันนี้พี่จะขึ้นไปเล่นตรงบ้านนะนี่มีตัวนะ หนึ่งตัว มาเดี๋ยวพี่จะยิงหัวให้ดูนะแบบคมๆเลย นี่พี่จะโคไปนะ เล็งที่หัวเลยนะ เต็มเม็ดเลย ก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่นะ ก็เข้ามาดูคลิปพี่ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามพี่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ไปเรียนต่อนะมาที่แปดคิวนะ มีตัวลงนะพี่นะวันนี้พี่จับลูกซองยัดเลยนะ ดาว มามาที่เก้าคิวนะ เดี๋ยวพี่จะไปเล่นที่โรงงานนะ มีตัว เฮ้ยเอออะไรบีมขอร้อง
Two thousand years later.
โห สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามพี่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ